นครสวรรค์นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวจอ Android นะครับ ตัวนี้ สอง CPU นะครับ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Android เป็นเวอร์ชันสิบ แล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ ตัวของ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้มี HDMI out นะครับ สามารถที่จะส่งสัญญาณภาพคุณภาพสูงได้นะครับ แล้วก็คันนี้พิเศษนิดนึงคือติดกล้องรอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา สาม ดี Pro นะครับ ของทาง WIIO นะครับ ตอนนี้เราให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้นะฮะ ตัวนี้เราไม่ได้เจาะนะครับ ตัวนี้เป็นแกะแปะกาวนะครับ เป็น ตัว iDrive นะครับ Touch นะครับ สำหรับในการสั่งงานผ่านแทนรีโมทนะครับ เรากด เราใช้ การคลิกลงไปนะครับ ในการเลือกแล้วก็ใช้หมุนนะครับ เป็นการเลือกมุมมองอย่างนี้นะครับ สมมุตินะฮะ ผมกด หนึ่งครั้งนะฮะ นี่ก็จะเป็นภาพขึ้นมานะครับ เรียกภาพขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่านะฮะมุมมองนะครับ ก็มีให้เลือกมากกว่าสิบแบบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมช้าๆให้ดูทีละมุมมองเลยก็ได้นะฮะ อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง มุมมองของสามมิตินะครับ เป็นกล้องรอบคันนะครับ หมุนเลยนะครับ ด้านนี้โชว์สองมิตินะฮะ ด้านนี้เป็นสามมิตินะครับ สมบูรณ์แบบมากคันนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวของ อ่า ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะครับ แสดงผลแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ panoramic นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าแบบ wide ปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องหน้าแบบซูมนะครับ มีประโยชน์ยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะ ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ ผมว่าเราอยากได้กล้องหน้าแบบซูมนะครับ เราจะได้รู้ว่า รถเราเนี่ยนะครับ ที่ฝากระโปรงหน้าเนี่ย ที่กันชนหน้าเราเนี่ย ใกล้ได้มากแค่ไหนเห็นไหมฮะ เราเห็นเลยนะครับ จะใกล้ได้มากขนาดไหนนะครับ อ่า ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับปึ๊บ อ่า ภาพก็มาเลยนะครับ จากกล้องหลังนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นรอบคันนะครับ แต่เป็นการซูมนะครับ ตัวนี้กล้องหลังนะครับ พาโนรามาอ่า panoramic นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แล้วก็กล้องหลัง วายปกตินะครับ ซูมที่กันชนหลังนะครับ ซูมอ่าซูมที่ล้อหน้าซ้ายขวานะครับ อันนี้มุมแบบ วายนะครับ ล้อซ้ายล้อขวานะครับ กลางลำตัวรถนะครับ ซูมล้อหน้าซ้ายครับตอนนี้นะครับ และซูมล้อหน้าขวาครับผมพร้อมเส้นกะระยะนะครับ ว่าล้อเราตรงหรือเปล่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูวิดีโอย้อนหลังได้ด้วยนะครับ สามารถภาพก็จะเป็นเหมือนกล้องวงจรปิดนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับเปิดเข้าไปนะครับ เข้าไปที่โหมดวิดีโอย้อนหลังนะครับนี่ครับจะมีคลิปเยอะแยะเลยนะครับไล่ตามลำดับเวลานะครับ เดี๋ยวเปิดในคลิปเลยนะฮะ ภาพก็จะเป็นหน้าหลังซ้ายขวาครับบันทึกไปเรื่อยเลยนะครับตอนจอดรถก็บันทึกนะฮะ ตัวนี้ไฟผ่าหมากก็สั่งได้นะครับเมื่อเรากดไฟผ่าหมากนะครับ คลิกที่ไฟผ่าหมาก หนึ่งวินาทีนะครับเปิดเลยนะครับมุมมอง คลิกหนึ่งวินาทีนะครับภาพจะตัดออกนะครับเดี๋ยวนะฮะผมขยับรถนิดนึง โอเคมีรถหลังมาเห็นไหมเราก็เห็นเลยนะฮะ โอเคตัวนี้นะฮะจอ ANDROID นะครับก็เดี๋ยวโชว์นิดนึงแล้วนะครับตัวนี้เป็น 2 CPU นะครับ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ HDMI out นะฮะดูให้ดูความเร็วในการทำงานนะครับ เซ็นทรัลพิษณุโลก เร็วกว่าแปดคอ RAM สี่ที่ผมเคยรีวิวนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
ผมว่าประมาณ สองสาม เท่าตัวเลยนะฮะ เร็วกว่าเยอะพอสมควรนะครับ การ์ตูนโดราเอมอน
สินค้าแฟชั่นและความงามลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แจกโค้ดลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาททุกวัน แถมส่งถึงที่ขั้นต่ำทั่วไทย วันนี้ถึง เก้า กันยายนนี้ช็อปเลย
เซ็นทรัลลาดพร้าว ผมหาสลับกันเลยนะครับ เพื่อจะให้ดูการทำงานนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังซาวันวยีสามสิบเอ็ดเอิด
ไหลลื่นนะครับ โอเคครับลูกค้าสนใจนะครับติดตั้งจอ ANDROID แบบนี้นะครับความเร็วแรงขนาดนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของตัวกล้องรอบคันนะครับเรามีตั้งแต่สองมิตินะฮะหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้สามมิติก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วก็ ตัวของ จอ ANDROID ที่เป็น built-in ตอนนี้นะฮะที่เป็น built-in กล้องนะครับแค่ราคาโปรนะครับราคาแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ inbox Facebook นะครับ ตัว ไลน์ ก็ได้นะครับมีนะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ ไงฝากกันไว้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ